สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk วันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ สาม ของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำภาคกลางนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยสวนดุสิตในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวันนี้ก็จะมีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี และมหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์ค่ะ ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ และในช่วงนี้ค่ะที่ห้องรับแขกของเรานะคะดิฉันก็ได้กราบอาราธนานะคะ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระมงคลธีรคุณ เจ้าคณะตำบลบ้านใหม่ค่ะ รองเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันนะคะ มาให้ข้อคิดให้ธรรมะกับบัณฑิตใหม่ทุกคนทุกท่านค่ะ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณ
ชมพร
นะคะค่ะ ก็ท่านก็มาที่นี่ทุกปีนะคะ ปีที่แล้วเราก็ได้มาให้ข้อคิดให้ธรรมะกับบัณฑิตใหม่ รวมไปถึงท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับชมในรายการนี้อยู่ด้วยค่ะนะคะ เอ่อ วัดญาณเวศกวันเนี่ยเป็นวัดที่ ทุกคนทราบดีนะคะ ว่ามีความเป็นสัปปายะ มีความสงบนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยท่านผู้มีเกียรติส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่ก็ว่าได้นะคะ ก็ต้องใช้เส้นทางนี้อยู่แล้ว ขากลับเนี่ยถ้าไปแวะที่วัดของท่านนะคะ ท่านจะกรุณาแนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
จำพร จำพร ขอเจริญพรท่านอธิการบดี ผู้บริหารคณาจารย์บัณฑิตใหม่ทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคล ที่บัณฑิตได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ซึ่งคณะพระสงฆ์ก็ได้เดินทางมา ในการเจริญชัยมงคลคาถา ซึ่งถือได้ว่า เป็นสิ่งที่เราชาวไทยทุกคน ได้มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่ว่าเมื่อ ผู้สำเร็จการศึกษาแล้วเขารับพระราชทานปริญญาบัตร จากนั้นก็ได้พบกับพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาอำนวยอวยชัยให้พรก่อนที่จะเข้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคม ก็ เมื่อ มาที่นี่แล้วเนี่ยมี บัณฑิตหลายท่านเดินทางผ่านทางพุทธมณฑล วัดที่อาตมาอยู่ก็คือวัดญาณเวศกวันซึ่งมีเจ้าเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นเจ้าอาวาส ส่วนอาตมานั้นเป็นรองเจ้าอาวาส วัดนี้เป็นวัดที่มีรมณียสถานที่รื่นรม เป็นที่เจริญบุญเจริญกุศลของโยมญาติมิตรผู้ที่เข้าไปแวะเวียนเข้าไปที่วัดนั้น ก็ ในเมื่อเราได้เข้ามา สู่พิธีสำคัญในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจว่าเรา โดยเฉพาะบัณฑิตใหม่นั้นเป็นผู้ที่โชคดีที่สำเร็จการศึกษา แล้วก็ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร แล้วก็ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คำว่าบัณฑิตคือผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ถ้าคำนี้แล้วดูแล้วก็โอ้ความจริงบัณฑิตมีลักษณะต่างกันกับบุคคลทั่วไป ถ้าหากคนทั่วไปแล้วการดำเนินชีวิตของเขานั้นก็ดำเนินชีวิตเป็นไปสักแต่ว่าลมหายใจเข้าออก แต่ว่าบัณฑิตจะมีความต่างกันอย่างไร ความจริงแล้วบัณฑิตคือผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญานั้นคือแต่ละ เรื่องแต่ละอย่างแต่ละวันที่ผ่านไปนั้นเราจะต้อง ใช้ปัญญาเข้ามาคิดพิจารณาเรื่องราวต่างๆไม่ใช่สักแต่ว่าลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตของเราเราจะต้องตระหนักรู้ว่าเราเป็นบัณฑิตแล้วจะต้องใคร่ครวญพิจารณาไม่ใช่สักแต่ว่า ความรู้สึกคือชอบไม่ชอบพอใจหรือไม่พอใจ ถ้าเราเจอเจอเรื่องใดเข้ามาในชีวิตเราจะต้องคิดพิจารณาใคร่ครวญให้ดีว่าอันนี้คือสิ่งที่เราควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไร ท่านบอกว่าถ้าเรา ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกเนี่ยมันก็จะมีแต่ความทุกข์เข้ามาทำให้ชีวิตนั้นไม่มีความสุข แล้วก็บัณฑิตก็จะต้องใคร่ครวญให้ดีแล้วเราก็มองว่าเราจะ ใช้ชีวิตในแต่วันนี้ผ่านไปด้วย ความด้วยปัญญาที่ใคร่ครวญพิจารณา หนึ่งก็คือว่าพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มีความจริงเป็นอะไรอะไรคือความจริงของสิ่งนั้น เมื่อเราใคร่ครวญพิจารณาค้นหาความจริงแล้วเราก็ได้คือได้ปัญญา สองก็มองหาประโยชน์จากสิ่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นมีทั้งคุณและโทษถ้าเรา มองแต่โทษอย่างเดียวเราก็มีแต่ความกลัดกลุ้มไม่สบายใจแต่พอเรา ใคร่ครวญพิจารณาให้ดีแล้วปรากฏว่าในสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็มีประโยชน์อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เราสามารถจะนำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นมาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตนี่คือลักษณะของบัณฑิตจะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็จะมีแต่ได้คือได้ปัญญาทุกวันเวลา ก็ขอให้บัณฑิตทุกท่านทุกคนจงจงตั้งใจว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะใช้ชีวิตของเรานี้ ในการที่จะ มีปัญญามาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะ มองเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็น สิ่งที่อยู่ในตัวเรา เราจะรับรู้สื่อสารกับโลกภายนอกทางตาก็เห็นภาพ ทางเสียงก็ได้รับรู้จากหูเป็นต้น แต่ว่าการรับรู้อย่างนี้นั้น ถ้าเราเพียงรับรู้อย่างเดียวแล้วเกิดความรู้สึกแน่นอนว่าเราก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างพอใจบ้างไม่ไม่พอใจบ้าง แล้วเราก็ตัดสินใจบนฐานของความ ความรู้สึกที่ชอบไม่ชอบนั้นไม่พอใจไม่พอใจนั้นก็ทำให้เรานั้นมีแต่ทุกข์แน่นอน ในวันนี้อาตมาก็มองว่า ผู้ที่เป็นบัณฑิตจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการที่เราดำเนินเป็นไปมองว่าเราอยู่ในใจเหนือเกื้อโลกมีคติธรรมว่าอยู่ในใจเหนือเกื้อโลก คือเราอยู่ในโลกจริง เราเจอเจอสิ่งต่างๆเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตใจของเราต้องพัฒนาก้าวไปให้พ้นจากโลก ไม่มีสิ่งใดมาทำให้จิตใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองได้พอเรามีชีวิตอยู่ได้แล้วก็สามารถจะเกื้อกูลต่อมวลหมู่มนุษยชาติได้มากมาย ก็ขอ อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยอภิบาลรักษาให้ผู้บริหารคณาจารย์ ตลอดจนบัณฑิตใหม่ทุกท่านทุกคนจนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขมีความร่มเย็นเจริญงอกงาม ก้าวหน้าในธรรมะในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนา
สาธุค่ะ สาธุนะคะ สิ่งที่ พระเดชพระคุณนั้นได้พูดกับเรานั้นเป็นข้อคิดสะกิดใจ เป็นข้อเตือนตนเองนะคะ บัณฑิตใหม่ทุกท่านคะ ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญา ต่อไปนี้คือท่านเท่านั้นที่จะต้องพึ่งตนเอง เป็นผู้ที่เตือนตนเองให้ได้นะคะ ไม่มีใครมาว่ากล่าวตักเตือนในสมัยที่ท่านเหมือนกับในสมัยที่ท่านเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนหรืออยู่ในมหาวิทยาลัย ตอนนี้ต้องเตือนตัวเองให้ได้ทุกเรื่องนะ แล้วก็ท่านก็เติมมาอีกนะคะว่าจะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะด้วยธรรมแล้วก็ใช้ธรรมะนี่แหละค่ะเข้าไป อิงแอบนะคะ เป็นสิ่งที่จะช่วยเกื้อหนุนพยุงชีวิตของเราให้เจริญงอกงามค่ะ นี่ก็เป็นธรรมะเรื่องดีๆนะคะที่พระเดชพระคุณได้ฝากให้กับบัณฑิตใหม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้ศีลให้พรนะคะ สาธุมากๆเลยนะคะค่ะ ในที่นี้ก็ต้องกราบนมัสการนะคะ
จงอนุโมทนา
พระเดชพระคุณไว้ณโอกาสตรงนี้ แล้วก็สวัสดีกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ